ตั้งใจฟัง วันนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ ใกล้ ออกพรรษาแล้ว การปฏิบัติธรรม ในพรรษาบางคนก็ ดี ปฏิบัติได้ดี บางคนก็ ย่อหย่อน ทำมาก ก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย การปฏิบัติต้อง จับหลักให้ได้ คือไม่เพิ่ม กิเลสเข้าไป แล้วก็เร่ง เจริญกุศลขึ้น ถ้าโดยหลักนะมีเท่านั้นนะ ไม่เพิ่มกิเลสเข้าไป แล้วก็เริ่ม เจริญกุศลรักษากุศลให้งอกงามเท่านั้นเอง ทำไมเรา ไม่เพิ่มกิเลสเข้าไปเพราะว่า กิเลส มันมีอยู่ในใจแล้ว ถ้าเราเพิ่มเข้าไปมันมีแต่จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ยกตัวอย่าง โลภะ โทสะโมหะเนี่ย มันมีอยู่ อย่างเช่นโทสะเนี่ยสมมติว่ามันมีอยู่เล็กน้อยถ้าเราเพิ่มไปก็จะเพิ่มอีก เราสังเกตไหมตอนเป็นเด็ก ทะเลาะกัน น้ำตายังไม่แห้งแล้วก็ดีกันละ เพราะอะไรเพราะเด็กโทสะมันน้อยมันสั่งสมไว้น้อย แต่เมื่อเด็กโตขึ้นเขาเริ่ม จะโกรธบ่อยๆ จิตเขาจึงมีปริมาณโทสะที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในเมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็เลยกลายเป็น กิเลสท่วมหัว เมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราสังเกตเห็นไหม ผู้ใหญ่ทะเลาะกันเนี่ยเมื่อมันเด็กทะเลาะกันนะ เด็กมันตีกัน บางทีจนเลือดกบปาก ข่วนกันจน นั่นตีกันเอาค้อนอะไรตีกันแป๊บเดียวมันก็ดีกันได้ เพราะโทสะมันเกิดขึ้นแล้วหายไปเลย อนุสัยมันน้อย แต่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ได้โกรธแรงนะ บางครั้งไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ตีมันเด็กนะ แค่พูด ไม่เข้าหูคำเดียวเท่านั้นแหละ โกรธกันจนตายเลยให้อภัยกันไม่ได้ หรือเห็นกันทำ เพื่อนทำอะไรที่ไม่ถูกใจ ก็ปมนั้นแหละอยู่ถึงวันตายเลย เพราะอะไรก็เพราะว่าผู้ใหญ่ในกิเลสมันมากอยู่แล้วไม่ต้องเติมเข้าไปเยอะ เพราะฉะนั้นกิเลสในใจนะมันเยอะ วิธีปฏิบัติธรรมเราก็ไม่เพิ่มกิเลสเข้าไป เมื่อไม่เพิ่มกิเลสเข้าไปสมมติว่า เราอยู่ กับสังคมเนี่ยมีคนทำให้เกิดโทสะ เรารู้สึกตัวขึ้นมา รู้ทันโทสะนั้น เมื่อโทสะถูกรู้ทันนะมัน ไม่ได้รับการตอบสนอง มันก็จะไม่เพิ่มเข้าไปในใจ นอกจากมันไม่เพิ่มแล้วเนี่ย โทสะภายในอนุสัยก็จะลดเบาบางลง เหมือนกับเป็นลบออกหนึ่งแต้มถ้าเราไม่ตามใจกิเลสนะ หนึ่งมันไม่เพิ่มเข้าไป สองภายในก็จะลดลงเหมือนกับลบออก ถ้าโกรธมีคนทำให้โกรธอีก เราไม่ตอบสนองคือไม่ไปด่าไม่ไปว่าคือไม่ให้มันครอบงำใจเรา โทสะก็ไม่เพิ่มเข้าไปภายในก็ถูกลบออกลดลงลดลง นิสัยเป็นคนไม่ขี้โกรธก็จะได้นิสัยใหม่ ในสุดโทสะจะลดลงลดลงลดลง ต่อไปก็เป็นได้นิสัยใหม่คือใครมากระทบอะไรก็ไม่โกรธ เนี่ยวิธี ถ้าเราไม่ตามใจกิเลสนะ กิเลสจะไม่เพิ่มเข้าไป แล้วก็ที่มีอยู่ก็จะ ค่อยๆหายไป การที่เรารู้ทันกิเลส มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมไปพร้อมกันคือขณะนั้นก็เป็นการเจริญสติ คือสติได้เกิดขึ้นแต่ละทุกครั้งที่รู้กิเลส ตอนนั้นเป็นการเจริญกุศลคือสติ เมื่อสติเกิดบ่อยๆสมาธิความรู้สึกตัวก็เกิด เมื่อทำไปนานๆสติเราก็ มีกำลัง เรียกว่าสติพละ สมาธิมีกำลังก็เรียกว่าสมาธิพละ เมื่อมีกำลังเนี่ยก็เรียกว่าเราพอกพูนกุศล ถ้าเราทำไปเรื่อยเรื่อยกุศลแล้วก็แก่กล้า อกุศลเข้ามาพอกพูนไม่ได้มีแต่ลดไปลดไปกุศลเจริญแป๊บเดียว ก็เรียกว่าบารมีธรรมมันเต็มมันจะรวมพลังกันตัดกระแสก็ได้ธรรมะไป อันนี้เป็นหลัก แต่เราจะทำอย่างนั้นได้นี่ มันมีคุณธรรมตัวหนึ่งอยู่คือ รู้สึกตัวให้เป็น พระเจ้าก็แสดงไว้ว่าเมื่อเราเห็นรูปทางตาได้ยินเสียงทางหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกายรู้ธรรมอารมณ์ทางใจ เธอเป็นผู้เข้าไปตั้งกายคตาสติไว้ มีใจหาประมาณไม่ได้อยู่ และย่อมรู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไปไม่เหลือ แห่งอกุศลธรรมลามกที่บังเกิดขึ้นแล้วก็เธอตามความเป็นจริง คำว่าเธอย่อมเข้าไปตั้งกายคตาสติไว้ก็รู้สึกกายนั่นแหละ ก็คือรู้สึกตัวการที่เรารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยจิตมันตั้งมั่นถึงฐานมาขณะหนึ่งเนี่ย จิตที่รู้สึกตัวมันเป็นสมาธิเนาะ เป็นคณิกะสมาธิ ตอนนั้นน่ะมันโปร่งมันว่างไม่มีโลภะโทสะโมหะว่างจากกิเลส ถ้าเรารู้สึกตัวอย่างนั้นเนี่ย กิเลสตัวไหนก็เข้ามาสั่งสมไม่ได้ คล้ายๆเรามีเกาะ ถ้ารู้สึกตัวอยู่นี่ใครมาทำให้รักให้ชังหรือให้หลงไม่ได้ ก็เหมือนกับ ปาไข่ใส่หินเนี่ย ไข่ก็แตกไปเปล่าๆด้วยอำนาจของ ความรู้สึกตัว ถ้าเรารู้สึกตัวเป็นนะ ทำความรู้สึกตัวเนืองๆเนืองๆเนี่ย กิเลสไม่เพิ่มเข้าไป กุศลธรรมมันก็เจริญ แค่รู้สึกขึ้นมานี่แหละ เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว สติก็เกิด สมาธิก็เกิด แล้วปัญหาตัวอย่างเคลียร์ไปหมดเลย อย่างเช่น บางคนเป็นโรคซึมเศร้า บางคนเป็นบ้านิดๆบางคนติดอารมณ์อยู่ พวกนี้ถ้ารู้สึกตัวมันหายออกจากอารมณ์พวกนั้นหมดเลยนะ เป็นคนปกติ ถ้าเราไม่รู้สึกตัวเนี่ย มันผิดเป็นชีวิตที่ผิดปกตินะ เพราะฉะนั้นพวกเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันผิดปกตินะ เมื่อไรรู้สึกตัวจะเป็นคนปกติ ที่ว่าเราผิดปกติเพราะเราไปสร้างกิเลส ไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เกิดมา เพราะอวิชชาไม่รู้นั่นเอง ยกตัวอย่างการสั่งสมกิเลสนะ อย่างเช่นเด็กๆเกิดมาจิตบริสุทธิ์นะมันผ่องใสนะสังเกตเราคุยกับเด็กเราก็สบายใจเพราะอะไรเพราะจิตเขามันไม่มีมารยา สังเกตไหมทำไมเราเล่นกับเด็กทำไมจิตเรามันรู้สึกสบาย เพราะจิตเด็กมันไม่มีมารยา ไม่มีกิเลสครอบงำเหมือนผู้ใหญ่ เมื่อจิตเขาบริสุทธิ์เราไปอยู่ใกล้เราก็สบายใจ ต่างจากผู้ใหญ่บางคนนะกิเลสเยอะเข้าไปใกล้นะโหอึดอัด เพราะนั้นผู้ใหญ่นะมันสั่งสมกิเลสคือจิตมันสกปรก เมื่อสร้างกิเลสขึ้นมาตัวเองก็ไปติดอยู่ในกิเลสตัวนั้น ก็กลายเป็นคนไม่ปกติ บางคนก็ไม่ปกติเพราะจิตมีแต่โลภ อยากได้ของเพื่อนบ้านของอะไรมั่วไปหมดเลย บางคนผิดปกติเพราะโกรธ อะไรก็โกรธได้ทุกเรื่อง หงุดหงิดได้ทุกเรื่อง บางคนก็ผิดปกติเพราะหลง พวกนี้เกิดจากการมัน เราสั่งสมขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างว่าเด็กที่มันโตเป็นวัยรุ่นเนี่ย จิตผ่องใสนะวัยรุ่นเนี่ยจิตมันยังไม่เสียมาก แต่วัยรุ่นหลายคนอ่ะมักจะเป็นคน หงอยเหงาซึมเศร้า ขี้น้อยใจ เพราะอะไรเพราะตัวเองสร้างขึ้นมาเอง เราสังเกตไหมวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ย ไปชอบฟังเพลงอกหัก ทั้งตัวเองยังไม่เคยมีความรักไม่เคยอกหักแล้วก็ไปอกหักในเพลงนั่นแหละ ฟังบ่อยๆก็ซ้อมอารมณ์ซึมเศร้าไว้ ซ้อมความน้อยใจซ้อมความเสียใจความงอแงไว้ สั่งสมไว้ ไปดูหนังก็ดูหนังอกหัก ร้องไห้กับนางเอกเสียใจกับพระเอกนั่นเนี่ย ดูหนังแล้วก็ซึม ฝึกจิตให้มันชินกับความซึมเศร้า นึกถึงหนังบ่อยๆดูหนังบ่อยๆถึงจะกลาย ในที่สุดก็กลายเป็น จิตมันชินกับความซึมเศร้า ฟังเพลงกับฟังเพลงอกหักทั้งตัวเองไม่อกหักก็ฝึกอกหักไป ถึงจะเลิกฟังเพลงนะเลิกดูหนังแล้ว เมื่ออยู่ปกตินะ แป๊บเดียวจิตจะเผลอก็ไปสู่โหมดซึมเศร้าเลย ง้อยไม่มีกำลัง เนี่ยคือความอาภัพมันสร้างขึ้นมาเอง บางคนก็ ชอบอยู่ในโหมด โทสะ ไปดูหนัง ที่มันลบมันฆ่ากันอิจฉากัน ดูริษยาก็พลอย ไปฝึกเกียรติขึ้นนะ เห็นเขาไม่ช้า เขามาทำร้ายนางเอกก็ไปฝึกเกลียด ฝึกเกลียดตัวอิจฉาฝึกริษยามัน อะไรต่างๆตามหนังนั่นแหละจิตก็เลียนแบบไปในที่สุดตัวเองก็กลายเป็น คนขี้โทสะแล้วก็ขี้ริษยา เพราะไปซ้อมไว้ ซ้อมที่จะริษยาบ่อยๆซ้อมที่จะเกลียดบ่อยๆ เมื่อมาในชีวิตประจำวันน่ะอารมณ์พวกนี้มันชินน่ะเจอใครก็โกรธเจอใครก็อิจฉาเป็นต้น ยิ่งไม่รู้สึกตัวก็สั่งสมทุกวันทุกวัน พอผ่านเวลามาโตเป็นผู้ใหญ่มาก็ กลายเป็นคนขี้โกรธโกรธได้ทุกเรื่อง อิจฉาได้ทุกเรื่องเห็นใครดีไม่ได้อิจฉาไปหมด พวกนี้ก็เรียกว่าจิตมันผิดปกติ เราจะออกจากโหมดความโกรธโหมดอิจฉา หรือโหมดซึมเศร้าที่วัยรุ่นเป็นอยู่เนี่ยได้เพราะอะไร เราต้องมาฝึกรู้สึกตัว สมมติว่ามันจะเข้าไปโหมด เห็นคนปุ๊บมันจะโกรธใช่ไหมล่ะ เรารู้ทันความโกรธเราก็รู้สึกตัวไว้ มันก็จะเข้าไปสู่โหมดนั้นไม่ได้ มันโกรธอีกก็รู้ทันรู้สึกตัวไว้โกรธอีกรู้ทันรู้สึกตัวในที่สุดเนี่ย มันก็จะห่างจากความโกรธ ความโกรธนั้นก็จะค่อย ลดลงลดลงลดลง นี่จะรู้สึกตัวเนี่ยมันแก้กิเลสได้ ซึมเศร้าเหมือนกัน ตัวเองไม่เคยอกหักแต่ไปสร้างนิสัยอกหักไว้ พอกระทบกับอะไรก็น้อยใจ หงอยเหงาร้องไห้เพราะมันเคยเลียนแบบไว้มันฝึกไว้ในหนังนั่นแหละ แต่พอมันจะ น้อยใจจะเศร้าขึ้นมาเรารู้ทันเราก็รู้สึกตัวไว้ เศร้าใจอีกรู้สึกตัวไว้เศร้าอีกรู้สึกตัวมันรู้สึกตัวไม่มันรู้สึกตัวบ่อยๆนะ เมื่อมัน ไม่เผลอไปเศร้าในที่สุดจิตก็จะห่างจากความเศร้าแล้วจะหายจากโรคซึมเศร้า เราจะเห็นว่าเพียงแค่รู้สึกตัว เพียงแค่รู้สึกตัว เป็นการทำลายไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำแล้วก็เป็นการพอกพูนกุศลให้เกิดขึ้น พระเจ้าจึงให้เราเจริญสติไง ทั้งหมดเป็นการฝึกรู้สึกตัวนะสติรู้กายบางคนถนัดรู้กายก็รู้กายมันก็รู้สึกตัวขึ้นมา บางคนถนัดรู้เวทนาก็รู้เวทนา บางคนถนัดรู้จิตก็รู้สึกตัว รู้จิตพอรู้จิตไม่ตามก็รู้ตัวขึ้นมาบางคนถนัดรู้ธรรมก็รู้ไป งั้นถ้าเราจะจับหลักง่ายๆให้เรารู้สึกตัวไว้ จำไว้ว่าให้จิตของเราให้มันปกติอยู่ตลอด ให้จิตมันปกติอยู่ตลอด แล้วมันจะโลภขึ้นมาก็รู้ทันก็รู้สึกตัวไว้ จะโกรธมารู้ทันรู้สึกตัวไว้ จะโมหะก็ครอบงำก็รู้ทันรู้สึกตัวไว้ เมื่อรู้สึกตัวบ่อยๆจิตเป็นปกติบ่อยๆในสุดจะชินกับความเป็นปกติ เมื่อจิตชินกับความปกติแล้วเนี่ยเมื่อใดจิตเป็นผิดปกติขึ้นมาจะเป็นหลงรักหลงชัง หรือไปซึมเศร้าก็ตามมันจะรู้ทัน เมื่อรู้ทันแล้วมันก็ไม่ไปสู่โหมดพวกนั้นจิตก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น สติก็จะเริ่มพอกพูนขึ้นสมาธิก็พอกพูนขึ้นในสุดปัญญาก็เห็นตามเป็นจริง ก็เข้าใจธรรมะ ให้เราจับหลักให้ได้ว่าการมีสติเนี่ยรู้สึกตัวทั้งในรูปแบบทั้งในชีวิตประจำวันเนี่ยนี่เป็นหลักเลย แม้แต่เราทำงานก็ตามก็ต้องรู้สึกตัว ทำงานแบบหลงมีไหม ส่วนมาก 100% หลงทำไปก็ กุ้มใจไป ทำไปก็หงุดหงิดไปรำคาญ <laughs> เกิดปฏิฆะขัดเคืองมันหลงกันหมดเลยอ่ะ เราลองดูนะถ้ารู้สึกตัวแล้วทำงานไปด้วยสตินะไม่กุ้มนะ อย่างหนึ่งเราเผลอสติเวลาเราทำงานเนี่ย ส่วนมากมันจะเกิดโทสะ กลุ้ม งานไม่ได้ดั่งใจบ้าง เพื่อนไม่ถูกใจบ้าง ทำไม่ทันเวลาบ้าง ทำด้วยความกลุ้มด้วยความหงุดหงิด อันนี้มันเติมโทสะอยู่ทุกนาทีทุกนาทีที่ทำงาน ทำงานเคสนี้ก็เติมโทสะทำงานเคสนี้ก็เติมโทสะ ส่วนเรื่องการงานทั้งหมดก็เป็นการเติมโทสะพอกพูนกิเลสทั้งวัน โดยไม่รู้สึกตัว เราไปสังเกตดูนะเวลาทำงานมันจะเครียดขึ้นมานั่นแหละ เราเพิ่มโทสะมาฆ่าตัวเองแล้ว เราจะบ่นว่าทำไมเรา ปฏิบัติธรรมแล้วไม่เจริญ มันไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมแต่ว่าในขณะปฏิบัติอ่ะ มันปฏิบัติกิเลสตลอด เติมกิเลสทุกนาทีทุกนาทีทุกนาทีจนค่ำ กลับมาบ้านก็มาเติมอีกกับพ่อบ้านแม่บ้านอีก เติมแต่กิเลสนั่นแหละ นั่นเราจะออกจากพวกนี้ได้ต้องรู้สึกตัว กายเคลื่อนไหวรู้สึก หยุดนิ่งรู้สึก จิตคิดก็รู้สึกคือรู้ทันอ่ะ พอรู้สึกตัวคือกายเคลื่อนไหวก็รู้ร่างกาย จิตมันคิดไปจะไปโหมดปฏิฆะขัดเคืองก็รู้ทันก็กลับรู้สึกตัวเนี่ยรู้สึกตัว ถ้าทำได้อย่างนี้นะกิเลสจะลดลงอย่างเร็ว กุศลก็จะเจริญขึ้น จะกลับมาสู่เป็นคนปกติ สมควรเจอละ